ทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลง ในสังคมปัจจุบัน ความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไป ความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนจนยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยที่ส่งผลกระทบหลายอย่าง คนรวยยิ่งรวยขึ้นและคนจนยิ่งจนลง หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือพฤติกรรมการใช้จ่ายและการลงทุนของคนกลุ่มคนสองประเภทนี้ ที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน พฤติกรรมการใช้จ่ายของคนรวยและคนจน คนรวย คนรวยซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น คนรวยมักจะใช้เงินไปกับการซื้อสินทรัพย์หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น ธนบัตรรัฐบาล หรือธุรกิจ สินทรัพย์เหล่านี้สามารถสร้างรายได้และมีโอกาสที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต เป็นการสร้างรายได้แบบยั่งยืนและเป็นการสะสมความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง คนจนซื้อสินค้าที่มีมูลค่าลดลง คนจนมักใช้เงินไปกับการซื้อสินค้าที่มีมูลค่าลดลงตามกาลเวลา เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสินค้าแฟชั่น สินค้าเหล่านี้แม้จะจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มูลค่าของมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ ผลกระทบจากพฤติกรรมการซื้อขายและใช้จ่าย หนึ่ง การสร้างรายได้และความมั่งคั่ง คนรวยที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สามารถสร้างรายได้จากผลตอบแทนการลงทุน และสามารถนำรายได้ที่ได้มานั้นไปลงทุนเพิ่มเติม ทำให้เงินต้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระบวนการนี้เรียกว่าผลทบต้น ซึ่งทำให้ความมั่งคั่งของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สอง การใช้จ่ายและการเป็นหนี้ คนจนที่ใช้เงินไปกับการซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าลดลง จะต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สิน เนื่องจากสินค้าที่มีมูลค่าลดลง อาจจำเป็นต้องมีการกู้ยืมเพื่อซื้อของที่จำเป็นมาเพิ่มเติม หนี้ที่เพิ่มขึ้นเป็นสภาวะทางการเงินที่ทำให้ความสามารถในการสะสมความมั่งคั่งของพวกเขานั้นลดลง การศึกษาและการเข้าถึงข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลการศึกษาและข้อมูลทางการเงิน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความสามารถในการตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายและการลงทุน คนรวยมักมีการศึกษาที่ดีและสามารถเข้าถึงข้อมูลและคำปรึกษาทางด้านการเงินที่มีมูลค่าได้ ทำให้พวกเขาสามารถตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่คนจนมักขาดการศึกษาและข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินมีความเสี่ยง และไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง สรุป ความเหลื่อมล้ำทางด้าน เศรษฐกิจระหว่างคนรวยและคนจน มีสาเหตุจากปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายและการลงทุน คนรวยที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม สามารถสร้างรายได้และความมั่นคงได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คนจนที่ใช้เงินไปกับของที่มีมูลค่าลดลง ต้องเผชิญกับปัญหาการเป็นหนี้สินและขาดความสามารถในการสะสมความมั่งคั่ง การศึกษาและการเข้าถึงข้อมูลทางด้านการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สามารถช่วยลดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ได้ โดยการให้ความรู้และเครื่องมือทางการเงินที่จำเป็นสำหรับการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ